สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพบกับ 9 อันดับหนังฮีโร่ของไทยกันนะครับ ประเทศไทยเรามีหนังฮีโร่มากมาย โดยวันนี้อันดับที่ 9 ของเราได้แก่ลูกผู้ชายไม้ตะพด ลูกผู้ชายไม้ตะพดเรื่องนี้ พระเอกเราจะใช้ไม้ตะพดเป็นอาวุธคู่กาย ปราบปรามเหล่าอธรรมและศัตรูผู้ชั่วร้าย
คนที่ตายไปแล้ว ไม่มีสิทธิ์ได้กลับมา ฉันคือพ่อแกไง
เพื่อเอื้อเอื้ออี ปาสิ อลังการจริงๆครับเรื่องนี้
ฉันมีอำนาจที่สุดที่นี่
เรามาต่อกันด้วยที่อันดับที่ 8 อันดับที่ 8 ได้แก่ธิดาพยายม ธิดาพยายมเรื่องนี้ก็ไม่ต้องบอกกันนะครับ คุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มีฉาก CG ที่อลังการที่สุด เท่าที่ช่อง 7 เคยทำมาอันนี้ผมพูดเล่นนะครับ ผมต้องขอกราบประทานโทษช่อง 7 ไว้ด้วยนะที่นี้นะครับผม เรามาดูฉากต่อสู้กันดีกว่า
ดาบพิชิตมาร
พวกเรา ลุย
นักแสดงแต่ละคนทุ่มกำลังเต็มที่กันเลยครับ โอ้โห สมจริงสมจังอะไรขนาดนี้ S S บักอูเข้าหน้าไปเต็มๆครับดอกนี้ ถ้าโดนไปเต็มๆอย่างนี้มึนแน่นอนครับ เอ้าสู้เฮ็ดยังอีกนะ มืส พึ่งล่มเสย มาต่อกันด้วยที่อันดับที่ 7 ครับ อันดับที่ 7 ได้แก่ ป่านางเสือ ป่านางเสือนี่รู้สึกว่าจะทำมา2ภาคแล้ว แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยดูเลยสักภาค แต่ผมชอบหน้ากากเขาจริงๆครับ ตอนเด็กๆผมดูบ่อยมากเลยครับ หน้ากากเสือ ถ้าหน้ากากเสือหุ่นอย่างนี้นะ เด็ดครับผม
บุกคำเสือต้องเจอนางเสือ ไม่มีทางจะเหลือรอดไป ขอสู้จนนาทีสุดท้าย ตายก็ตายไม่เกี่ยงเสี่ยงเข้ามาก็เจอนางเสือไว้ลาย ยอมตาย
นายใหญ่ของพวกแฟตทีวีอยู่ในตึกแห่งนี้
ยอมให้ใคร ทำลายทำร้ายบนพื้นดินบ้านเกิด
พวกเราแยกย้ายกันตามจับมัน ไม่ว่าจะจับเป็น หรือตาย
ปกป้องไว้ไม่กลัวสิ่งใด ใครใครถ้าไม่กลัวก็ลอง ดูแล้วถ้ายังคงไม่กลัวยังคิ มารักรานกัน ถ้าอย่างนั้นก็เรื่องใหญ่ ฉันก็คงไม่ยอม ต้องวัดกันให้รู้เข้ามา ให้รู้กัน บุกทำเสือฉันเจอนางเสือ ไม่มีทางจะเหลือรอด
บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมตัวร้ายมันต้อง
ขอสู้จนนาทีสุดท้ายตายก็ตายไม่เสี่ยงสิ่งเข้ามาก็เจอ
แหกปากก่อน แล้วถึงจะยิง ถ้าเงียบๆก่อนแล้วยิงผมว่าพวกพระเอกนางเอกนี่ตายกันเรียบเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่เคยยอมให้ใครท้าทายขอสู้จนนาทีสุดท้าย หากบุกเข้ามา ชาติเสือก็ต้องไว้ลาย ตายก็ตายไม่เกี่ยงเสียงเข้ามาก็เจอเสือไว้ลาย
เรามาต่อกันด้วยอันดับที่ 6 อันดับที่ 6 ต้องเป็นเรื่องนี้เลย นักสู้มหากาพย์นำแสดงโดยเวีย พี่เวียของเรานั่นเอง เรื่องนี้เขาหล่อบักมากผมขอบอก ฉากนี้นึกว่าวูล์ฟเวอรีนเลยครับผม
ภารกิจนี้จะต้องปกปิดความลับ ประเทศของเรา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอาวุธเคมี ต้องตามมาจุดแรก มันคืออะไร
เป็นอาวุธเคมีเหมือนฝนเหลือง มันมีผลทำให้มนุษย์กลายพันธุ์
เราต้องยับยั้งการแพร่กระจายของสารเสพติดตัวนี้
เราคือพายพิฆาต
ต่อให้ยิ่งใหญ่มากแค่ไหน ก็เป็นแค่อาชญากรเท่านั้น
พวกมันจะต้องชดใช้
แต่สิ่งที่ใช้ฆ่าคนได้จริงๆก็คือ จิตใจของคนต่างหาก
เรามาต่อกันที่อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 ได้แก่ ยอดมนุษย์ดาบเทวดา เรื่องนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าดาบของเขาสวยมากๆ จนผมคิดว่าผมอยากเป็นดาบเทวดาเลยจริงๆครับ โปสเตอร์นี่สุดแสนจะอลังการจริงๆครับเรื่องนี้โปรโมทสุดยอด
เจ้าคนเดียวที่ใช้ดาบเทวดานั่นได้
เรื่องนี้ CG ไม่ธรรมดาเลยครับ
เจ้าเป็นยอดมนุษย์ดาบเทวดา
สงครามมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้น
เรามาต่อกับเรื่องต่อไปนะครับ ในอันดับที่ 4 ได้แก่ ลูกผู้ชายพันข้าวเหนียว เรื่องนี้น้องผมชอบมากๆเลยครับ
สู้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 เฮ้ยนักสู้ สู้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  นักสู้พลังข้าวเหนียว
เสือ ข้าบอกเองแล้วไว้ใช้หมัดเคลี้ยงควาย
เดียวนักสู้พันข้าวเหนียวขอลุยเดี่ยวสร้างตำนานนักสู้ลูกอีสานนี่แหละพัน ข้าวเหนียว สู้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 เฮ้ยนักสู้พันข้าวเหนียวสู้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 เฮ้ยนักสู้พลังข้าวเหนียว
หมด หมดเวียงควาย จะสโลว์ไปไหนเนี่ย ต่อกันด้วยอันดับที่ 3 อันที่ 3 นี้เป็นหนังนะครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องมนุษย์เหล็กไหล เรื่องนี้ผมชอบมากเลย ตอนเป็นเด็กๆนี่ดูบ่อยมากครับ รู้สึกว่าจะพ่นใยได้ เฮ้ย นั่นไม่ใช่ นั่นมันสไปเดอร์แมนนี่นา
ให้คุณครอบครองพลังพิเศษ
หากคุณควบคุมพลังนี้ได้ คุณจะเป็นผู้เหนือมนุษย์
มาต่อกันด้วยอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 เรื่องนี้บอกเลยว่าเด็ดจริงๆครับ ได้แก่ลูกผู้ชายพันธ์ดี ลูกผู้ชายพันธ์ดีเรื่องนี้ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าชุดของเขาอะอลังการจริงๆครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเรื่องนี้ ฉากต่อสู้นี่ไม่ต้องบอกครับ
เรียกเขาว่าลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ระเบิดเป็นระเบิด ต่อยเป็นต่อย สุดยอดจริง มีฉากแปลงร่างด้วย ผมชอบจริงๆเลยครับ
เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดี ได้เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพันธุ์ดี
คนดีจริงที่สามารถต่อสู้กับคนชั่วในสังคมนี้ได้ ต้องสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน อย่างลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ เป็นฮีโร่ฮีโร่ แผ่นดินของข้ามีแผ่นฟ้าโอบไว้ใครคิดทำลายเจอผู้ชายพันธุ์ดี
ในเมื่อกฎหมายจัดการเอาผิดกับคนเหล่านี้ไม่ได้ ผมจะขอลาออกไปจัดการกับความอยุติธรรมเหล่านี้เอง
สุดยอดจริงมีปล่อยพลังให้ตายเถอะมีสายฟ้าด้วยเหรอนี่ ตุ้มบ้า อลังการสุดๆ มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับกับอันดับที่1ของเราเป็นใครไปไม่ได้เลย ได้แก่ อินทรีแดงอินทรีแดงนี่รู้สึกว่าครั้งแรกที่ผมเคยดูนี่จะเป็นของมิตรชัยบัญชาโอ้โหผมชอบมากเลย เสียงของเขานี่หล่อมากหน้าตาก็ดูดี เดี๋ยวจะมาสู้กับคนนี้ของเราครับอนันดา
เหยื่อหลายรายที่ถูกฆ่าเป็นพวกมาตุลี องค์การมาตุลีเป็นองค์การลับที่มีสมาชิกเป็นอาชญากรระดับชาติ ทุกครั้งที่มันฆ่าใคร อินทรีแดงจะต้องทิ้งนามบัตรไว้บนศพเสมอ แต่จนถึงบัดนี้เราก็ยังไม่รู้สักทีว่าตัวจริงของมันเป็นใคร
ผมว่าอินทรีแดงเนี่ยต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญทั้งดาบและก็ปืน คนที่เขาแสกหน้าได้ทุกนัดเนี่ยต้องไม่ธรรมดา
หรือว่าเราต้องมีวีรบุรุษอย่างอินทรีแดงเอาไว้จัดการคนเลวๆพวกนี้กันบ้าง
วีรบุรุษเหรอครับสารวัตร อีนี่มันฆาตกรชัดๆ191แจ้งว่ามีเหตุ09ในห้างคิดว่าอินทรีแดงต้องอยู่ในนี้แน่นอนทุกทีมนี่เข้าไปเช็คดู
ตัวเหี้ยอะไรโผล่อีกตัววะเนี่ย
เราจนถึงตอนนี้คนชั่วมันหมดไปจากโลกนี้แล้วหรือยังอินทรีแดงจะต้องฆ่าคนอีกสักกี่คนถึงจะพอ
จบกันไปแล้วนะครับกับ9อันดับหนังฮีโร่ไทย ทุกเรื่องจัดทำขึ้นเพราะความชอบส่วนตัวของผมล้วนๆไม่มีเจตนาร้ายใดๆทุกอย่างทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถ้าหากท่านดูและชอบใจ กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ติดตามผมเพื่อชมผลงานใหม่ๆของผมต่อไป ขอบคุณที่รับฟังรับชมครับ